โครงการ Mental Health ของสโมสรโรตารี่กรุงเทพเบญจสิริค่ะ จัดฉายหนังการกุศลค่ะ
ภาษาอังกฤษพอได้ปะ
One two
อ่า อย่างสีเหลือง
one two yellow
รองเท้า รองเท้าอะไรวะ กีโต้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนแต่งตัวกันเป็นอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เรากำลังจะจัดงาน Halloween Party พูดไม่ออกแล้วครับเราก็กำลังเคลียร์งานแบบก๊อกสุดท้ายแล้วนะเอาแบบว่ากดให้สุดเลยนี่กำลังเตรียมตัวทำหลักสูตรออนไลน์ของตัว เอ็น แอล พี Master Momentum อยู่นี่ดูตารางงานครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ว้าว โอ้โหแน่นๆ จุกๆจุกๆเอาละฮะเดี๋ยวเราจะอุ้ยหกโมงพอดีแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวใกล้จะหกโมงแล้วนะครับเราก็จะมีปาร์ตี้นะฮาโลวีนกันวันนี้เรียกว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนแต่งตัวกันเป็นอะไรกันบ้างครับ หลังจากเราประชุมกันตอนเช้าใช่ไหมครับเรามีทำ training เรื่อง innovation ให้กับน้องๆเรามี Happy Birthday ต่างคนต่างแยกย้ายทำงานกันนะครับแล้วก็จริงวันนี้โอมก็มีแวะไปดูแลเรื่องของชุดเจ้าบ่าวใช่ไหมครับเดี๋ยวใกล้งานแต่งจะมาถึงแล้วแล้วก็ ตกเย็นนะครับทุกคนก็สังสรรค์ happy กันฮาโลวีนแล้วก็เมื่อกี้ก็คืนนี้น่าจะอีกยาวสองสามสี่ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง heading ไปสู่งานถัดไปนะครับที่ LifeEnricher ได้ไปเป็น Guest Speaker ให้กับ Rotary นะครับซึ่งเราจะสรุปหนังหนึ่งเรื่องนะครับในมุมของจิตวิทยานั่นคือหนังเรื่องสัปเหร่อครับซึ่งเพื่อนของผมเองคุณป๊อกนะครับก็ได้รับบทเป็นหนุ่มหล่อที่ไปทำให้ผู้หญิงท้องด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปที่งานกันดีกว่าไปฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน เอส เอฟ Cinema เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปเป็น speaker ในงานของ Rotary กันนะครับ อ้าวนี่ไงโอ้โหพูดปุ๊บก็มาปั๊บพูดปั๊บก็มา
มีคนมารับพอดี
สวัสดีครับพี่ของขวัญครับและนี่คือพี่ของขวัญนะครับนายกของสโมสรโรตารี่เบญจาสิริครับ เป็นไงบ้างครับงานนี้คืองานอะไรครับพี่ของขวัญลองบอกกล้องหน่อยฮะ
งานนี้เป็นงานโครงการ Mental Health ของสโมสรโรตารี่กรุงเทพเบญจสิริค่ะ จัดฉายหนังการกุศลค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็มีเด็กนักศึกษาบางส่วนมาดูด้วย
อ่าโอ้โห สวัสดีครับ สิ่งที่เราต้องให้จริงๆครับคือคำว่ารับฟังนะครับผมจะบอกว่าสำหรับลูกครับ ลูกไม่ใช่เรานะครับเราให้เขาเป็นเขาได้เต็มที่แต่สิ่งสำคัญมากๆเลยคือ เราเห็นว่าตรงไหน work เราก็แนะนำเขาตรงไหนไม่ work ก็สามารถชี้แนะเขาได้ผมว่า fundamental หรือรากฐานความสำคัญที่สุดว่าลูกจะฟังเราไม่ไม่ฟังเราครับคือลูกสนิทใจกับเราไหม เวลาลูกพูดอะไรออกมาเราตัดสินแบบคัดลูกห้ามทำอย่างนี้แล้วก็สอนสวมบทเราเข้าไปในประทับตาเขาทันทีเลยไหมถ้าลูกเริ่มเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมามันผิดออกออกทางผิดบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ เขาก็ไม่อยากเล่าละ แนะนำนะครับนี่เนยกับเจงตริง สองคนนี้ทำธุรกิจ trading กับจีนนะฮะไม่ว่าจะเป็นค้าอาวุธค้ายาค้าเอ้ย แฟชั่นหลากหลายครับเรียกว่าจิปาถะทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
และนี่
มีผู้ใดเห็นผีใบเขาคือกูบ่
อ้าวแต่ตัวนั่น
ภาษาอังกฤษพอได้ปะ
one two
อ่าอย่างสีเหลือง
yellow
รองเท้า รองเท้าอะไรวะกีโต้ นี่คนนี้เขาฝึกมาแล้วคนนี้มาคนนี้มาหน่อยอย่างสีเหลือง หอมมากเลยนี่ภาษาอังกฤษคล่องเลยนะ อย่างรถกระบะ
วีโก้
รองเท้า
กีโต้
มีด
กีโต้
มะม่วง เฮ้ยได้หมดเลย
ใจตัวเองมากเลย
ปรับกลยุทธ์ปรับ product ปรับทุกอย่างปรับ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 หมดเลย
สู้ค่ะ
สู้ตายครับวิถีผู้ประกอบการ ไม่มีอะไรนิ่งแน่นอน เจอกันครับเดี๋ยวไปขายข้าวดีอ่ะไปเป็นคนรับข้าว
เนี่ยข้าวนิ่งมากเลยทุกคนต้องกินไง
ข้าวเขาอร่อยด้วย
กินแล้ว
กวางชอบมากข้าวแบรนด์อะไรนะฮะไหนไหนไหน
ตาแมงโก้ครับ ก็พิมพ์ไปข้าวตาสำลีครับใน Facebook ครับ
ซื้อมาเสร็จปุ๊บแกะแกะแกะคือเวลาทำอาหารเนี่ยโอเคเขาเรียกว่าความอร่อยถูกใจแต่อนามัยถูกลืมมากเลย หยอกล้อเล่น
เขาเห็นโอมชอบข้าวญี่ปุ่น
ใช่ใช่ครับแล้วป๊อกชอบข้าวอะไรฮะ
อะไรวะ ส่งมาตลอดเลยกูจะยังไง
โอเคครับไปไปจริงๆแล้วเราไปสามรอบไม่ได้ไปสักที สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพี่ขอลากลับนะฮะจะมีท่านประธานโรตารี่ขับไปส่งนะครับเป็นบุญของเราเจอกันครับ งั้นบอมพี่ลาเราตรงนี้เลยนะ
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากบอมขับกลับดีๆเดี๋ยวเราเจอกันที่ออฟฟิศ
อวยพรผม
ขอให้ขับโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน vlog ถัดไปครับ